สวัสดีจ้าพี่น้อง ในประเทศทั้งต่างประเทศทั้งไทยทั้งลาวล่ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็มาส่อนฮวกอีกคือเก่าพี่น้อง จักสิหมานบ่หมานก็ไปลุ้นกันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมันสิหมานบ่มื้อนี้ ไปพี่น้องไป มาสองคนคือเก่าล่ะพี่น้อง มากับพี่สาวเจ้าเก่า
เจ้าเก่าคน
ส่อนขึ้นมาแล้วล่ะพี่น้อง
บวก บวกของท่านที่สิขาดอยู่
ฮวกเนาะ หัดสิกล้าลงบ่ล่ะบ่หอยคันหลาย
อยากจะเอาแป้งมาทามันสิอยู่
<laughs> ฮวกก็คือพอได้เก็บอยู่ดอกพี่น้อง เมื่อวานก็ได้แหน่ถ้วยหนึ่ง ยามมื้อนี้มาอีกค่ะ มาคนละไม้พี่น้อง
มันมาสะคุ้ม
มื้อนี้มาทางพี้ละ ทางพระลานสะคุ้มพี้ละพี่น้อง ฝนก็ตกคู่มื้อคู่มื้อ เดี๋ยวนี้ก็ครึมๆ นี่ก็ฝนสิมาอีกก็บ่จักดอกพี่น้อง มื้อนี้มาส่อนฮวก มื้ออื่นก็เข้าพรรษาแล้วพี่น้อง ถืกบ่บวกพุ้น ถืกอยู่บ่บวกทั้งพุ้น เมื่อวานก็มาส่อนสองคนกับพี่สาว มื้อนี้ก็มาสองคนกับพี่สาวคือเก่า
เก็บมากิน
เบิ่ง ถืกบ่ นี่ก็เก็บบ่ทันเบิด
จะมีคนไหนคนไหนอย่างไร เหลือตัวนึงมัน ตัวนึงจะปล่อยเลย
ปล่อยลงน้ำคือ ให้มันใหญ่
มันเป็นตัว ตัวหน่อยวะ
บางพื้นที่เพิ่นก็เห็ดออก บ้านเฮาก็เห็ดบ่ออก
หัวออก บ้านเฮาหัวออก
คู่ปีก็เก็บเห็ดอยู่ไดล่ะ ปีนี้จั่งได๋จั่งเห็ดบ่
คือตัวน้อยเลย
ตัวน้อยหลายแฮงบ่
เออ มีตัวน้อย
หือ โอ้ ลมวือ ไปเก็บก่อนพี่น้อง ไปเก็บ ไปเก็บก่อน โอ้ย สอนขึ้นมาแล้วก็เมื่อย ฮวกกบพี่น้อง ฮวกกบ
เหลือก็ตัวน้อย
ตัวน้อยก็ปล่อยลงน้ำคืน ให้มันใหญ่ ฮวกกบตัวใหญ่เนาะ เนาะ ฮวกกบตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่
มาหัดถืกบ่หลาย ส่อนขึ้นมาแล้วก็มาบีบขี้พี่น้อง ส่อนขึ้นมาใหม่ๆ นี่บีบยากแฮง มันมื่น
บ่สอนกันว่าให้เขา กันว่าสิได้บ่ เห็นไหม มันน้ำอันนี้มันก็สิหลายอยู่เด้อทอง
หือ
เป็นบวกแววมาต่างหากเนาะ
แม่น
ก็น่าจะสอนเบิ่งตั้งแต่ทางนั้นเนาะ ทางนี้บ่ได้สอน
แม่น
ไปเบิ่งใหม่เนาะ มามันถืกทางเหงามันนะทอง
โอ้ย มันคือมาสั่งเมื่อย พี่น้องเบิ่งฮวกกบ ฮวกกบก็ตัวใหญ่โพโล
โอ้ ได้ฮวกกบสองตัวมา มันได้ไปทาง ที่ไปเบิ่งบวก
เอาอยู่บ่แมงตับเต่า
หม่องใดก็ไปก็หูแล้วว่ามี ยังหม่องเดียวหั่น
ยังพะลันได้ <laughs> พะลันจำปากันบ่
จะปา บ่ทันได้เข้าใจ กับให้โสภา
ทั้งถึง
สิหาไปจั่งใดล่ะ ให้โสภา ก็สิติดใจอยู่เลย บ่ไปกันแม่อีเหมยสอง
ฮวกหลายแฮงบ่
โอ้ย ฮวกกบทองเอ้ย คือสิโตเฮานี่มือ
คือเว้าเป็นตาอ่อนซ้อน
ว้าย ก็ยังว่ามันหยามบ่เซาอยู่
<laughs> สอนขึ้นมาแต่ละเทื่อก็เมื่อยเซาผู้ๆ พี่น้องเอ้ย <coughs> ปาดแมงละงำ ตัวใหญ่คัก ถืกอยู่บ่ <laughs> ถืกบ่ ถืกบ่
ตัวใหญ่ปานใดเว้ย
ฮวกเขียดเหลืองพี่น้อง บวกนี่ฮวกกบหน่อย หลายแต่ฮวกเขียดเหลือง ฮวกเขียดตะบาด <laughs> โอ้เป็นน้ำหัวเป็นน้ำพี่น้อง บอกซื้อหัวก็บ่ถือ
แม่นตัวเว้ยว่าแค่ตัวปานเกี่ยว เมื่อเรื่องคุยก็จะมาสองคนมันบอกอิหยังกัน
ผู้เลี้ยงควายก็ป้องแป้งป้องแป้งอยู่ไกลๆนี่ล่ะพี่น้อง อยู่ในป่าอยู่ไสดอกได้ยินแต่เสียงบักกะโลงบักกะเคาะมัน บักกะโลงควาย เว้าอีหยังก็บ่เคยถือดอกพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง <laughs> หัวเข็ดเหลืองหัวเข็ดตะปาด หัวกบ จักมันหัวหยังแท้ล่ะพี่น้อง หัวเข็ดเหลืองโอ้หัวเข็ดตะปาดละแท้ๆหัวกบก็มีอยู่มาหันบ่หลาย
โอ้ยบีบขี้ยากแท้บุ รุดหน้ารุดหลังอยู่
โอ้ยเก็บเอาเลยตีล่ะ
เก็บเอาเลยไปเฮ็ดจั่งใดคือยายนางบ่
<laughs> โอ้ยกินบ่เป็นดอก มันบ่มีแต่หวกสำนะพี่น้องน้องนี่ มีเทิงบักหอยคัน
เสียงเครื่องบินพ้นเบิดล่ะ
แม่นอยู่บ่ ฝนเบิดบ่เครื่องบินขึ้น มาสร้างว่าแท้
คันแรงๆแฮงๆ คันเสียงเครื่องบินก็ฝนตก ตัวน้อย ตัวน้อย เดี๋ยวล่ะ เจ็บแอวเว้ย สวน ตัวใหญ่
อิหยัง
แม่งอันนั้น เลยหายก็มาละหมูเว้ย
นี่พี่น้อง โอ้ ฮวก
ทางนี้คือขี้ตม
โอ้ ฮวกก็ถืกแน่อยู่พี่น้อง
เห็นว่าขาวๆนี่บีบยากกันนี่
มันมื่น ผีตัวหนึ่ง ผีแมง เขาเอิ้นแมงหยังดอกพี่น้องนี่ ยาวอาลาด แต่ว่าก็บ่เอาดอก ตัวใหญ่คัก กระดึบกระดึบเลย
ผู้เขาแขวดีเขาก็เอาแล้ว
นี่ ตัวหนึ่งอีก แต่เขาก็กินเป็นอยู่ดอก มาหาตัวใหญ่เอาเหลือบ่กล้าสิเอามัน
ที่ โอ้ย หลาย
หลายบ่ อันกระดึบกระดึบนี่ แมงดาแก่ แมงดาอ่อนบ่ อ่อนบ่นี่ แมงดานี่แม่
แมงดามันกำลังแก่
ป๊าด แมงดาพี่น้อง ได้แมงดาหนึ่งตัว
บ้านพ่อคิด
ฮวก อีหยัง เสียงเพิ่นไล่ควาย เสียงเพิ่นไล่ควาย ควายหัว
โอ้ย บ่ให้ควายมาพี้บ่ แล่นมาลงน้ำ หอยคัน
ฮวกกบบ่บาดนี้
มันก็มีฮวกกบอยู่ดอกตัวนี้นี่ บ่ฮู้
บ่ได้สอน สอนห้อยอยู่เทิงฝั่ง งอยฝั่งส่อน ก็เลยบ่ถืกหยัง ส่อนฮวกจั่งใดจั่งได้ขี้ตมแท้พี่น้อง พี่น้องเห็นหรือบ่ กล้องก็บ่ค่อยแจ้งพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อ มันเป็นครึมๆ มันย้อนแสงจั่งใด เบิดแล้วพี่น้อง ไปส่อนอีกก่อนพี่น้อง หากินกับมื้อหมานมื้อบ่พี่น้อง มื้อนี้ก็ลุ้นกันเบิ่งว่าสิได้พอหมกบ่มื้อนี้ฮวกนี่ ฮวกนี่บ่แม่นบ่มีเด้พี่น้อง มันมีอยู่ <laughs> มันบ่หาญลง เทิงปิง เทิงบักหอยคัน
ย้านสารพัดย้าน
ฮวกมันหลายโพด มาลงยากพี่น้องเอ้ย บ่จักบักหอยคัน บ่จักปิง ฮวกก็ได้หมกยังอยู่ดอกพี่น้อง มื้อนี้บ่หมานปานใด บ่หมานเท่ามื้อวาน ก็สิจบคลิปส่ำนี้ละพี่น้อง ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย